สวัสดีค่ะ นี่คือการเจาะลึกข้อมูลที่เราได้รับนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องแนวทางการลงทุนของ Bill Ackman แล้วก็บริษัทของเขา Pershing Square Holdings หรือ พี เอส เอช ค่ะ โดยเฉพาะการลงทุนใน Uber ที่ดูจะเป็นเดิมพันใหญ่ของเขาเลยนะคะ เรามีข้อมูลจากหลายแหล่งเลย ทั้งกระทู้คุยกันออนไลน์ รายงานประจำปีของ พี เอส เอช เอง แล้วก็บทวิเคราะห์กลยุทธ์ต่างๆ ค่ะ คำถามที่เราจะมาหาคำตอบกันวันนี้ก็คือ สไตล์การลงทุนที่แบบเน้นๆ ไม่กี่ตัว แล้วก็ชอบเข้าไปมีบทบาทในบริษัทเนี่ยเอ่อของ Ackman ยัง work อยู่ไหมในยุคนี้ โดยเฉพาะถ้าดูจากการลงทุนใน Uber เนี่ยค่ะ โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะแนวคิดหลักของ Ackman กันก่อนเลยนะคะ เขาเป็นนักลงทุนสายเน้นคุณค่าหรือ value investing ค่ะ คือจะมองหาบริษัทที่พื้นฐานแกร่งๆ มี อาร์ โอ ไอ ซี หรือผลตอบแทนต่อเงินลงทุนสูงๆ ผู้นำต้องเก่ง แล้วก็ต้องมีข้อได้เปรียบที่คู่แข่งตามยากนะคะ แต่ที่ต่างจากคนอื่นนิดหน่อยก็คือพอร์ตเขาจะแบบว่ากระจุกตัวมาก มีหุ้นแค่ประมาณ แปดถึงสิบสอง ตัวเองค่ะ แล้วก็ชอบเข้าไปเป็นนักลงทุนเชิงรุกด้วย
ครับ คือเข้าไปเพื่อผลักดันการเปลี่ยนแปลงหรือปรับปรุงในบริษัทนั้น
ใช่ค่ะ แล้วก็มีเรื่องการบริหารความเสี่ยงด้วย อย่างการทำ hedging ที่เคยทำกำไรเยอะๆ ตอนโควิด
อืม ใช่ครับ อันนั้นก็เป็นที่พูดถึงเยอะ
และที่สำคัญมากๆมากๆเลยที่เขาเน้นคือกระแสเงินสดอิสระหรือ เอฟ ซี เอฟ ค่ะ
ครับ เอฟ ซี เอฟ นี่เหมือนเป็นหัวใจหลักของเขาเลยนะ
คือเงินสดจริง ๆ ที่บริษัทเหลือจากหักค่าใช้จ่าย หักเงินลงทุนทุกอย่างแล้ว มันเป็นตัวชี้วัดสุขภาพการเงินที่เขามองว่าเอ่อสำคัญที่สุดตัวหนึ่งเลยค่ะ
ครับ แล้วถ้าจะให้เห็นภาพชัดขึ้น ต้องดูที่ตัว Pershing Square Holdings หรือ พี เอส เอช ที่เขาบริหารอยู่ด้วยครับ คือ พี เอส เอช เนี่ยเป็นบริษัท Holdings นะครับ แต่ลักษณะเป็นเหมือนกองทุนปิด
อ๋อ กองทุนปิดก็คือมีเงินทุนถาวรใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ข้อดีคือมีเงินทุนถาวรทำให้ลงทุนระยะยาวได้ ไม่ต้องกังวลเรื่องเงินไหลเข้าไหลออกเหมือนกองทุนเปิดทั่วไป เป้าหมายหลักเขาเลยคือสร้างมูลค่าสินทรัพย์สุทธิต่อหุ้น หรือ เอ็น เอ วี per share ให้โตสูงสุดในระยะยาวครับ ซึ่งผลตอบแทนย้อนหลังตั้งแต่ก่อตั้งนี่ก็ถือว่าเอ่อใช้ได้เลยนะครับ เฉลี่ยประมาณ สิบห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ต่อปี
หัวเทียบกับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ที่ราวๆ สิบเปอร์เซ็นต์ในช่วงเดียวกันก็ถือว่าดีกว่าพอสมควรเลยนะคะ
ครับ แล้วตอนนี้ พี เอส เอช ก็จดทะเบียนในตลาดลอนดอนนะครับ หลังจากย้ายมาจากอัมสเตอร์ดัมเมื่อต้นปี สองพันยี่สิบห้า นี่เอง
โอเคค่ะ พอเข้าใจภาพรวมแล้ว ทีนี้มาเจาะเคสที่น่าสนใจมาก ๆ อย่าง Uber กันดีกว่าค่ะ ก็เห็นมีคนคุยกันเยอะในออนไลน์เรื่องอัตราส่วน พี เอฟ ซี เอฟ ของ Uber นะคะ ที่ เอฟ ซี เอฟ โตเร็วมาก แต่หุ้นเหมือนยังไม่ไปไหนเท่าไหร่ แต่มุมมองของ พี เอส เอช เองเนี่ยน่าสนใจกว่านั้นอีก โดยเฉพาะประเด็นเรื่องเอ่อรถยนต์ไร้คนขับหรือ เอ วี ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ประเด็นนั้นสำคัญมาก พี เอส เอช มองว่าจริง ๆ แล้วตลาดกังวลเรื่อง เอ วี มากเกินไปครับ ซึ่งมันไปกดดันราคาหุ้น Uber อยู่ ทั้งๆที่ความเสี่ยงจาก เอ วี เนี่ยหลักๆ มันกระทบธุรกิจเรียกรถในสหรัฐ ซึ่งคิดเป็นแค่ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของยอดจองรวมของ Uber เองนะครับ
อ๋อเหรอคะ แค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เองเหรอ
แล้ว พี เอส เอช ก็เชื่อว่าการจะนำ เอ วี มาใช้ในเชิงพาณิชย์แบบจริง ๆ จัง ๆ วงกว้างเนี่ย มันยังต้องใช้เวลาอีกนานครับ คือมันมีข้อจำกัดเยอะมาก ทั้งเรื่องความปลอดภัยที่มันต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าปลอดภัยกว่าคนขับจริง ๆ นะ กฎระเบียบต่างๆ ที่ยังไม่ชัดเจน ต้นทุนการผลิต โครงสร้างพื้นฐานรองรับ แล้วก็การสร้างเครือข่ายให้มันตอบโจทย์คนใช้จริง ๆ อีก
ฟังดูก็ยังอีกไกลจริง ๆ ค่ะ
แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นคือ พี เอส เอช มองไปไกลกว่านั้นอีกครับ คือเขามองว่าในระยะยาวมากๆ เนี่ย ถ้าต้นทุน เอ วี มันลดลงได้จริง ๆ มันอาจจะทำให้ตลาดเรียกรถโดยรวมใหญ่ขึ้นกว่าเดิมมหาศาลเลยก็ได้ แล้ว Uber เนี่ยจะกลายเป็นผู้ที่ได้ประโยชน์มากที่สุดครับ เพราะอะไร เพราะเขามีเครือข่ายมีตลาดกลางหรือ Marketplace ที่แข็งแกร่งอยู่แล้ว ซึ่งเครือข่ายของ Uber เนี่ยมันรองรับได้ทั้งคนขับที่เป็นคนจริง ๆ แล้วก็ เอ วี ในอนาคตด้วย
อ๋อ คือยืดหยุ่นกว่า
ใช่ครับทำให้บริหารจัดการอุปสงค์อุปทานได้ดีกว่าเครือข่ายที่เป็น เอ วี ล้วนๆ ที่อาจจะมีปัญหาแบบรถขาดตอนช่วงพีคหรือรถล้นตลาดตอนช่วงเวลาอื่นอะไรแบบนั้นครับ
เข้าใจเลยค่ะ มีความยืดหยุ่นในการเปลี่ยนผ่านไปสู่ยุค เอ วี มากกว่า แต่ก็มีคำถามต่อนะคะว่า แล้วบริษัทเทคที่เขาเก่งเรื่อง เอ วี โดยตรงเลยอย่าง Google ที่มี Waymo เนี่ย เขาจะเป็นคู่แข่งหรือจะเป็นพันธมิตรกับ Uber กันแน่คะ พี เอส เอช เขามองเรื่องนี้ยังไง
เป็นคำถามที่ดีครับ พี เอส เอช มองว่ามีความเป็นไปได้สูงนะครับที่จะเป็นพันธมิตรกันมากกว่า เพราะถ้ามองจุดแข็งคือ Google หรือ Waymo เนี่ยเก่งเรื่องเทคโนโลยี เอ วี โดยตรงเลย
ค่ะ
แต่ Uber เนี่ยเก่งเรื่องการบริหารเครือข่ายขนาดใหญ่มากๆ ทั้งเรียกรถทั้งส่งของ การที่ Uber จะเอาเทคโนโลยี เอ วี จากหลาย ๆ เจ้า ซึ่งอาจจะรวมถึง Waymo ด้วย มาใส่ในแพลตฟอร์มของตัวเองเนี่ยน่าจะเป็นโมเดลที่มีประสิทธิภาพที่สุดสำหรับทุกฝ่ายนะครับ
ฟังดูสมเหตุสมผลดีค่ะ แต่แน่นอนว่าเส้นทางของ Ackman เองก็ไม่ได้ราบรื่นตลอดนะคะ ก็มีเสียงวิจารณ์อยู่เรื่อยๆ เหมือนกันทั้งเรื่องการตัดสินใจลงทุนที่อาจจะดูพลาดไปบ้าง อย่างการขายหุ้น Netflix หรือ Google เร็วไปหรือเปล่า หรือเรื่อง Deal Space อย่าง พี เอส ที เอช ที่สุดท้ายก็ไม่สำเร็จ หรือแม้แต่เรื่องบุคลิกส่วนตัวที่เคยไปแสดงอารมณ์ออกทีวีตอนตลาดตกปี สองพันยี่สิบ อะไรแบบนั้น สิ่งเหล่านี้มันกระทบความเชื่อมั่นในแนวทางของเขาบ้างไหมคะ
ครับ เรื่องเสียงวิจารณ์หรือความผิดพลาดในอดีตเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ถูกหยิบยกมาพูดถึงเสมอครับ คือการลงทุนแบบกระจุกตัวมาก ๆ อย่างที่ พี เอช ที เอช ทำเนี่ยมันก็เหมือนดาบสองคมนะครับ โอกาสกำไรสูง แต่ถ้าพลาดทีก็เสียหายหนักได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ ความเสี่ยงสูง
ส่วนเรื่องบุคลิกหรือดีลที่ไม่สำเร็จอย่าง พี เอส ที เอช เนี่ยเอ่อก็เป็นปัจจัยที่นักลงทุนต้องพิจารณาประกอบครับ แต่ถ้าดูผลงานระยะยาวของ พี เอส เอช จริง ๆ ก็ยังถือว่าพิสูจน์แนวทางของเขาได้ในระดับหนึ่งนะ อย่างผลงานปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา อาจจะไม่ได้โดดเด่นหวือหวานัก เอ็น เอ วี โต สิบจุดสองเปอร์เซ็นต์ ที เอส อาร์ โต แปดจุด สามเปอร์เซ็นต์ส่วนหนึ่งก็เพราะส่วนลดราคาหุ้น PSH เทียบกับ NAV มันกว้างขึ้นด้วยครับ หลังจากมีการเลื่อน IPO ของ Pershing Square USA
อ๋อ มีปัจจัยเรื่องส่วนลดด้วย นอกจาก Uber แล้ว ในพอร์ตเขาก็ยังมีตัวอื่น ๆ ที่น่าสนใจ แล้วก็สะท้อนกลยุทธ์เขาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ก็ยังมีอย่าง Chipotle Mexican Grill ที่ผลประกอบการดีมาก หรือ Universal Music Group ที่เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เพลงมหาศาล Restaurant Brands International เจ้าของ Tim Hortons ที่แคนาดาก็ทำได้ดี หรือ Brookfield ก็มีครับ แล้วก็มีการปรับสถานะใน Nike ล่าสุด ที่เปลี่ยนจากการถือหุ้นตรงๆ มาเป็นการถือ call option แทน
อ๋อ เปลี่ยนเป็น call option
ครับ ก็เหมือนซื้อสิทธิ์ในการซื้อหุ้นในอนาคต ถ้าหุ้นขึ้นก็ยังได้กำไรแต่ใช้เงินลงทุนเริ่มต้นน้อยลง ปลดล็อกเงินสดไปทำอย่างอื่นได้ แต่ก็ยังคงมีส่วนร่วมกับการเติบโตของ Nike ได้อยู่ ทั้งหมดนี้ก็ยังอยู่ในกรอบเดิมครับ คือมองหาบริษัทคุณภาพดี มีโอกาสเติบโตของ FCF สูง
สรุปแล้วนะคะ แนวทางของ Bill Ackman และ PSH เนี่ยก็ยังคงชัดเจนว่าเป็นการลงทุนแบบเน้นคุณค่าเข้มข้น มีส่วนร่วมแล้วก็โฟกัสที่ FCF เป็นหลัก โดยมี Uber เป็นเหมือนกรณีศึกษาสำคัญที่กำลังถูกท้าทาย แล้วก็ถูกจับตามองอย่างใกล้ชิดเลยท่ามกลางความไม่แน่นอนของเทคโนโลยี AV แล้วก็เสียงวิจารณ์ต่างๆ ที่มีต่อตัว Ackman แล้วก็กลยุทธ์ของเขาอยู่เรื่อยๆ ค่ะ
ครับ ซึ่งมันก็มีคำถามทิ้งท้ายที่น่าคิดเหมือนกันนะครับว่า ในเมื่อการพัฒนา AV มันซับซ้อน แล้วก็ยังไม่แน่นอนเลยว่าใครจะเป็นผู้ชนะด้านเทคโนโลยีจริง ๆ เนี่ย แต่การที่ Uber มีเครือข่ายที่แข็งแกร่งมาก ๆ อยู่ในมือ แล้วก็สามารถที่จะแบบว่าผสานเทคโนโลยีจากใครก็ได้เข้ามาในแพลตฟอร์มของตัวเองได้ไอความสามารถในการเป็นผู้รวบรวมหรือ aggregator แบบนี้เนี่ย มันจะกลายเป็นความได้เปรียบที่ยั่งยืนที่สุดในระยะยาวหรือเปล่า ไม่ว่าสุดท้ายแล้ว สงครามเทคโนโลยี AV มันจะจบลงยังไงก็ตาม อันนี้น่าคิดต่อครับ